สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง สุผู้สุคน ทุกหม่องทุกบ่อนทุกพื้นที่นะคะ มาจ้ะ กินอีกแล้ว พ่อนาเป็นกิน แซ่บนัวครัวยายหนิงพี่น้องค่ะ อ่อมเห็ดจ้ะพี่น้อง อ่อมเห็ดเข็ม อัวรั่วเอ้ยอัวรั่วอัวรั่ว มาเด้อจ้ะ ถ้วยบักใหญ่นึง กินคนเดียวก็จะไม่หมดหรอกพี่น้องจ้ะ เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินนำจ้ะ หอมนัว ปลาทู คำแรกคือเผ็ดค่ะ หนักพริกบ่ <laughs> ควันห่วยๆพี่น้องเห็นบ่ มาจ้ะ เป็นครึมๆ เดี๋ยวเบิ่งข้างนอกก่อน เพราะว่ายายหนิงซักผ้าซักแพรเต็ม ผ้าห่มผ้าเกียร์ สองเฮาพี่น้องเอ้ย ทันแห้งบ่เนาะ สองสามมื้อมาเนี่ย อากาศก็เริ่มดีพี่น้องคะ แล้วก็ ทั้งบ้านเมื่อวานนี่ ลูกชายโทรมา ออกไปนะ ไปเบิ่งสร้างเฮ็ดเถียง กำลังว่าสิหดอัน เอาอันน้ำหดอัน หน่อไม้ไผ่ที่ปลูกไว้นะจ๊ะน้องสาวพากันปลูก โชคดีแม่ ฝนตก บัดนี้ นายายหนิง เป็นดินเหนียวพี่น้อง ถ้าฝนตกฝนครึ้มนี่ไผมีมอไซค์มีจักรยานฟ้าวออกเลย เพราะว่ามันสิไปลำบาก บ่ได้ขี่เลย น้องน็อตว่า จูงรถ แล้วก็เอาไม้จิ้มมัน ขี้ดินนำล้อมันออก <laughs> ออกมาบ่ทันพากันหลบฝน ก็สิมีเดินทางสะดวกแน่ก็ รถอีแต๊กอีแตนบ้านเฮาอะพี่น้อง ไปง่ายมาง่าย แต่บ้านยายหนิงบ่มีเนาะ ปิกอัพก็ออกไปยาก เอามอไซค์กับน้าไป อยู่อั่น สำสาอั่น ได้ลงมาเรียนพี่น้องค่ะ กรกฎาว่าซั่น เรียนแล้วก็ต้องรอ รอเรียกตัวรอวีซ่าออก ก็สิได้กลับเกาหลีไปเฮ็ดงานเฮ็ดการไปเรียนนำล่ะจ้ะ เสียงฟ้าฮ้องทั้งเนี่ย แสดงว่าแถวระยองมาบตาพุดตกบ่ เพราะว่าอยู่นี่เป็นเขตบ้านฉาง ติดหาดพาราพี่น้อง ว่าสิถ่ายวิธีทำให้เบิ่งอยู่ดอก ก็เลยมาลกกกเก็กทั้งหิวข้าว น้ำเดือดก็ ตำพริกหอมกระเทียมพริกใส่ลงไป ใบมะกรูดตะไคร้เฮานี่ล่ะพี่น้อง อ่อมเนาะ น้ำปลาร้า ชูรสน้ำปลาเกลือ <laughs> แล้วก็อัน บัดสิปรุง ตอนนี้ผักคะ บานสวดลงไปเลยพี่น้อง แล้วก็ข้าวคั่วตบท้าย ข้าวคั่วที่เราคั่วไว้แล้ว มันก็จะเป็นอ้วนๆไหมพี่น้องเห็นบ่เนี่ย อ้วนๆชิ้น มีอั่นพี่น้อง เอฟ ซี ถาม ยายหนิงมีลูกกี่คน ยายหนิงมีลูกชายสองคนเด้อจ้ะ คนโตอายุยี่สิบสี่ คนเล็กน้องน็อตเพิ่งปลดทหารไปวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ย ยี่สิบสองปีจ้า สองคนพี่น้องนี่แหละพี่น้องจ้า ลอมแรมลอมแรม แล้วก็สองเท่าอยู่นี่ยายหนิงกับกบเมืองศรีกะได้กินข้าวนำกันแน่บ่ได้กินแน่เป็นบางมื้อเนาะเพิ่นยากกะบ่ได้กินนำกันจ้ะ มื้อนี้ก็ออกไปกรุงเทพตั้งแต่หกโมงพุ่นคิดว่าฮอดแล้วป่ะเนี่ย นั่นจวดๆขึ้นทางด่วนไปเลยมีมะเขือเทศด้วยนะจ๊ะ คิดว่ามันสิแซ่บพี่น้องมันก็อ่อมไปเนาะจ้ะเฮ็ดอาหารมันบ่มีการตายตัวใส่นั่นใส่นี่ตามใจปากเจ้าของแต่อันตับหวานเพิ่นก็กินกับพิซซ่าได้ <laughs> แซ่บคือกันเนาะจ้ะสตอเม็ดใหญ่ยายหนิงก็กินกับตำข้าวปุ้นเรียบร้อย รอชมคลิปนะคะก็ฝากสุกเด้อลมดีดีจ้ะข้าวเหนียวจ้ำเบ๊ะแซ่บคือกันพี่น้องค่ะหลังตู้เย็นหน่อย มีแต่ขวดแอลกอฮอล์พี่น้อง ขวดแอลกอฮอล์เบิดบ่นอเขานะยังบ่เบิดบ่เป็นหยังใส่ถ้วยใส่ตู้กินยำในกระเวบออกก็ได้พี่น้อง อืม ในบวบ หน่อยๆพอดี แกงใส่หน่อไม้ มื้อนี้สิเลาะตลาดอยู่ดอก เพราะว่า <coughs> ตลาดที่ยายหนิงอยู่ เปิดอังคาร พุธพฤหัสศุกร์สี่มื้อพี่น้องแล้วก็หยุดสามมื้อ เสาร์อาทิตย์จันทร์ เพราะว่า ร้านร้านใหญ่ ที่ขายของยายหนิงอะ ติดตลาดจ้ะ แต่เขาเจ้า ก็ยังบ่ทันได้ขายต่อ เพราะว่า มันก็ ต่อไอ้พรกฉุกเฉินไปอีกติ ก็เป็นนโยบายเนาะจ้ะเนาะก็ซอยกันซอยชาติ ให้ บ้านเมืองของเขานี่ กลับมาสู่สภาพปกติเร็วๆก็สิได้ออกไปทำมาหากิน แต่ว่าที่ยายหนิงออกไปขายนี่ก็เป็นร้านน้อย เซาอยู่หน้าร้านแกงไตพี่น้อง ตรงข้ามกันคิดว่า ถ้าร้านใหญ่เปิดก็ขายฝั่งนี้สี่ข้ามไปขายฝั่งตรงข้ามก็สามก็สิพอดีจ้ะบ่ได้หยุด ก็ ลูกค้าก็ไปขายได้ อาทิตย์หนึ่งพอดีพี่น้อง ผลตอบรับ กับลูกค้าเก่าใหม่แหน่ ได้แหน่บ่ได้แหน่ มื้อได้ก็ได้ มื้อบ่ได้ก็ ค่าเช่าก็บ่แพงเท่าใดจ้ะรู้จักกัน เป็นแกงใต้แซ่บๆเลยพี่น้อง คนใต้ ไตปลาแห้ง ไตปลาน้ำ แกงส้มบักกอ ขวดกิ่งโอ้หลายอย่าง ราดข้าว สองอย่างสี่สิบ กินบ่เบิด ได้หลายครับ สำหรับคนที่กินอาหารรสจัด ถ้าคนกินเผ็ดบ่ได้ก็ คือสิกินยากอยู่ เพราะว่าเราเฮ็ดเข้มข้นอีหลีจ้ะ เฮ็ดแซ่บเฮ็ดนัว ผักข่าพี่น้อง มันฮ้อนบัดเนี่ย เรื่องของเรื่อง เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อจ้ะ เป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้ยายหนิงมีกำลังใจสู้ต่อไป กะ อยู่ได้สู้ได้เนาะจ้ะกะย้อนพี่ย้อนน้อง คอมเมนต์ใต้คลิปให้กำลังแรงใจกันเข้ามา สิ่งไหนที่ไม่ดีนะคะพร้อมที่จะปรับปรุงติชมได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง ยายหนิงก็ทำด้วยใจละจ้ะพี่น้องค่ะ อืม แซ่บ ลองเบิ่งเลยจ้ะ ตอนแรกว่าจะเอาเห็ดอัน จำมะเปีย เห็ดจำมะปีก็คือเห็ดดินบ้านเฮาพี่น้อง ย่าเพิ่นเอามาให้กินไปแล้วสองเหลือหนึ่ง ในช่องฟรีซบัดนี้ลืมละลายน้ำแข็ง ก็เลยเสียไว้ถ้าแกงใส่หน่อไม้สู่พี่สู่น้องกิน ขอบคุณขอบคุณหลายๆจากพี่น้องไกลๆเนาะที่อยู่ต่างประเทศในประเทศพี่น้องสปปลาวเข้ามาติดตามรับชม อิ่มแล้วเด้บัดนี้พี่น้องลาพี่ลาน้องพ้อกันคลิปใหม่จ้าสวัสดีค่ะ